ม่ไปชูอุ้ยเออรื่องจริงเรื่องลิบบดย่องได้ในใดนี่เรือบดบดโศกบ่ยบดโศกเฉพาะบดโศกตีได้ทุกงูทุกคูปทุกแบบอ่าอ่าโอ้เกิดลอยเกิดลอยเนี่ยเออกินเข่ากินยังจยะกินแต่กินแต่ยอดเข่าโอ้แต่ละมือละเว้นตื่นกินอะไรเพชรดีกี่เศรเออ เพนติกีเปลี่นแล้วอ่ะนะหัวหัวหันมาแล้วเพนติกีเนั่นยิ้มเข่าปะธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันมันหมายความว่าจะได้ธรรมดาเนี่ยยากันเลยเดี๋ยวโม่าก้ามาหนี้นั่น เอ,อกนะเห็นน่วนี้ให้ไเพิมสักเขาเท่าเดียวก่อนดูไปฮอนใกล้กัน พอว่านต้อสีสีบดเล่งหน่อยเพ็นนั่งอีกบอเป็นนั่งได้โตที่เป็นนั่งแบบว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูงนี่คือพูงกับรุ่นใหม่ไฟแห้งอ่ามาเซ้งใจคอยรดแต่ว่าทางโค้งพอแชกคนะนตายเลยมันเท่นล่ามคอยเป็นมันโปรดิวเซอร์นี่สุดยอดโลดเพเพบอทำพิดนะ สตูดิโอเคลื่อนที่อยู่มดีเุบผู้กำกับว่าไม่ล้มละลายยุบตอนนี้ทางด้านอกของพวกเขาอ่าแล้วกันยังยังเอาแต่เอาแต่เอาแต่ปลายนั้งเออหนึ่นึ่งปลายอัน ขันนข,ขาาันเามันคอโ้งมาลงคิวเดียวบอกขันเสียหายนักก็หนอีก,กับขี้ทานไฟอืออเอม,มอเอาไปเอาไปเอาไปเอเตาเขาเปาทางเทียบเนลิอ่าอันนี้คือบอเแม่นเฮ็ดเน้ออื่นแน่เี่บอเแมน no ่นเต้มปีงเต้มยางแล้วเต้มคิวเด้บออืมเอาเดียด๋วยวเเนี่ยเ่มาเบรนอเบอรบออใครเอาของรงนเอ โปรดิวเซอร์ญ่ต้องแม่นนังเองต้องแมนต้องสมบูรณ์แบบนะใครมันใส่ชุดดำนี่แม่หมดเลยนี่เขาต้องซอยก็ได้ได้ทุกแบบเห็นบะ ตอนนี้มู้สึกว่าทั้งผู้สาวใหม่ของของเถาแก่เนาะของเสียใหม่เน่ยไก่เสียหอนบทเสาเขานั่งเอ๋ล เนนัมวหลักนองบรับอาเอเรือ้าอนเือี่ชือื้อจมบซื้อจรนออกมาใหม่ช่วงหลังแน่น่นแน่นเ้นสัมชวหลักนองบขอคอนคอนแน่นคำว่ารถนี้ซื้ออันมาใหม่ช่วงหลังแน่น อนนแว่าว่าอะรอพอต้องรีเสียด้วยว่าแน่นแน่แต่ว่าย่อนะว่าอนว่าไม้ด้วยแน่นแน่นเลแน่นแน่นแน่นทำมันหนักกว่าแน่นแนนแน่นแน่นเออโอเคหนึ่งสองสามอั่นอะไรอ้เด้ ต่อโลอาชีพอหไได้ดนนี้ออกมาใหม่ๆสวนลาอมมันตํเหมือนเนีแหวนแบบแว่าเยอะว่าอย่างยุ่งว่าล่ายๆค่นหกยุ่ง่าได้เย เัาไม่่นยภาษามันยังเป็นข้าวาที่อกเป็นภาษาภาษาองมันเป็นข่าวเราเราอายจีซีเนอด้อายจีซีเนอ้อมันช่อนกว่อารมณ์บอกเ้อรักเราไม่รถแค่นีจอาจะอนดูไว่าพอพอมาเราเสียงเอาเตะภาพเต็มเเราจะเปิดมาแล้วรถกันมีอะไรเยอะอ่าอย่าลืมดิว่าไม่งางพอเต็มมือระด็บรมี่บร่ดิบบอกรถเดอร์ มื่นเอนนมัซือเนินนหรับบทในมันนี้เคนซืขินเขินเื่อกดดันเขินเขินสับไรจังเปอร์เซ็นจังเปอร์เซ็นมั่นใจจักเปอร์เซ็นมั่นใจสิบเปอร์เซ็นสิบเปอร์นพอและใจหลายสอด แต่ว่าไปเจนหน้ากันนอนนสร้างส้าเดียวแต่ลายซดกับอปลนี่คือวันนี้อ่าเพ่นได้ครับเป็นนักเอกลองอ่าจะเป็นพี่พอจะเปนที่ดีกบ่าเลสายตาเลือกอเดียวอ่าทางนอกมามิดก็เด้ หม้อที่แท้ก็ได้หม้อแดงมันเปทนองๆเลยนะขอเป็นอย่างนั้นจุดเลยอ่าพอ้อแดงสุดเลย